ทำยังไงวะ อ่ะ
เนี่ยคาคอ
อืม เทน้ำหกใส่เลนเหรอ อ๋อ เฮ้ยเทหายเทน้ำหกใส่เหรอตรงไหน ไม่เห็นมีเลยเทน้ำหกใส่เหรอไม่มี โอ้โอ้ ไม่เห็นรีบ เอาอะไรเพิ่มบอกสิ งาม อ่ะเคี้ยว เคี้ยว ผมไม่มีเซเว่นต่อแล้วค่ะจบ ดูค่ะ ดูปาก เป็นไง คืออะไร มันเป็นยังไง
แม่ชิมดู
ไม่เอาแล้วอิ่มไม่เอาไม่เอาไม่เอาอิ่ม
อืม
แม่ชิมไม่กิน
พี่แอลคะพี่แอลทำให้ปอมให้หน่อย
มันหมดแล้วไฟหมดแล้วเดี๋ยวค่อยซื้ออะไรไปฝากพี่ปอมตอนเข้าห้อง
ใช่
แวะซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ได้
อือฮะ พี่ปอมกินทำไม
ซื้อไปฝากเขาไง
พี่ปอมไม่สบาย
เหรอ
อืม
โจ๊ก
อืม
โจ๊ก
กินโจ๊กไม่ได้ แกบอกว่ากินหาดีๆแนวดีๆอ่ะ ส้ม
จบ อิ่มแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อย คิวยังไม่อิ่ม
อืมกินเลย
คิว
กินเลย ไม่ปล่อยให้มันกินเลย
<laughs> ให้ไม่กินของเหลือเหรอ
เออ
เออ เราไม่กินแล้วเนาะ
ก็วันนี้เอ้าพี่ปอมไม่สบายนะรู้จักไหม
อืม
ไปหาแกไหม
จะชวนไปห้องเหรอ
ใช่
อืม
ก็มีการบ้านนะจะซื้อมาแล้ว
นี่ หนูซื้อกับใคร
เอ้าถ้าพี่อาพาไปซื้อ
เอ อจำได้นี่หว่าทำยัง ยังไม่ทำเลย
ยัง พี่เบนครับหนูขอพี่แอมไปเล่นที่ห้องนะ
ไปงานต่อจ้า
วันนี้ ไม่
ฉันไป หาผู้ชาย
ไม่ต้องไป
อะ
โอ้
ฉันจะไปหาผู้ชาย
ไม่ได้
จริง
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่อยากไปเกาดากให้คนหรอก ไม่อยากไปเกาดากให้คนอ้วนหรอก
มาเลยไปเลย
ไม่ไป
เสื้อในอะไรไม่รู้
เนาะ
มันผ่านตรงนี้ เขาใส่ชุดอะไรอ่ะ
สวยปะล่ะ เป็นเด็กนักเรียนไง
โอ้ย นักโรงเรียนมหาวิทยาลัย
<laughs>
ไหน เฮ้ย
เล็กกว่าหนูเยอะ
ไม่มี
เล็กกว่าหนูเยอะ
ก็เลยเปิดดูนะคะอยากอาย อียิปต์โจหน่อยๆ
โอ้ บอกที่อิ่มแล้วนะคะเดี๋ยวจะกลับแล้ว
เอากลับทำไม ก็ไปส่งหนู
ไม่บอกว่าให้หนูอ่ะจะกลับแล้วเดี๋ยวก็บอกฉันจะไปหาผู้ชายต่อ
จ้า พี่แอร์ก็ส่ง โอ้ย
ไปหาคุณพ่อให้ไง
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
กับหนูเธอขอร้อง
นอนเถิดพี่ขอร้องแม่ขอร้อง
ป้าป้าป้า
ไปไหนอ่ะ
แล้วพี่อาจารย์ตอนไหนคะ
ทำไมล่ะคะ
อยากฮัลโหลบีบี้บีบี้
ไม่ได้เอาบีบี้มา
เอามา
วันนี้ไม่ได้เอาบีบี้มา ดูคิวมองเลย
มองรถ
เกินไป
อันนี้ผัว รู้จักไหม
อะไรนะ
อันนี้เป็นผัว
แล้วนี่เป็นอะไร
อันนี้พี่สาว
เราไม่ได้เป็นเมียเหรอ
ว้า
อันนี้เป็นผัว
ไม่ใช่
อันนี้เป็นเมีย
ไม่ใช่เมียอันหนู
อันนี้เป็นลูก อันนี้เป็นคุณย่า
โอ้ยเป็นป้า
แม่ป้า
แม่ป้า
แม่ป้า อันนี้เป็น
เป็น
คุณปู่
ไม่ใช่ปู
เป็นอะไร
ทอง
หลินเป็นคนใช้
หนูไม่เอา
อันนี้เป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของ
อันนี้คืออะไร
คนสวย
อันไข่
คุณแม่
ไม่ คิดปากอันไข่
แม่ย่า
ไม่ใช่ยา
เป็นใครอ่ะหนูจะให้เป็นใคร
เจสิว่า
ฮะ
แม่บีบี
แม่นม
โอ้ยไม่ใช่ หนูจะคลอดลูกออกมาแล้วก็ให้
ไม่เล่า
อ๋อ
ที่ไปดูให้พี่แอลฟัง
คนทำไอ้นี่เหรอคนทำคลอด
หนูไม่พูด หนูจะทำท้องแทงลูกออก
อ๋อเขาทำยังไง
แล้วก็เอนอนเด้อหลาปัดกล่อม
เขาทำท่าแบบไหนเออ เออ ร้องเพลงอะไรอ่ะ
เราเป็นกันอย่างเงี้ย
เดอเอเอ
ไม่ใช่เอแล้วก็นอนแล้วก็กินนม แม่หนู
ดูนมอย่างเงี้ย
บ้า บ้าเสียว
เสียแบบนี้ป่ะ
อย่า แฟนมาหยอกปึ๊บไม่ต้องแฟนมาหยอกตึ๊ด
แฟนมาหยอก
แล้วก็ อ่ะ
ไม่ได้ที่ทำให้ดูหรือเปล่า
แบบนี้
อันนี้ดูมาจากไหนเนี่ย
จริงๆไม่หนูไม่คลิป
หนูดูในคลิป
ในคลิป
ทำยังไงก็ไม่รู้ทำอย่างนี้แล้วก็นมอ่ะอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ก็คือแฟนมานอนใช่ไหมแล้วก็หยอกแบบตรงคางเล่นตรงคาง
เออ เออเออ
แล้วก็ลูบคอลงอะไรตรงนี้
ไปไหนมาได้ ไปได้มาจากไหนอ่ะ
หนูก็อยากนอน
ไปเอามาจากไหนอันนี้หนูเห็นที่ไหน
หนูเห็นใน TikTok
อ๋อพวกหนูไม่ได้สอนนะคะนางเห็น
ใน TikTok มันเด้ง
ต้องเห็นใครสักคนใครทำยังไงนะไหนทำดิ
เอง
แบบนี้ฮะจริงๆ
<laughs> ทำไมจำแม่นจังวะ
แล้วก็ให้น้องกินนม
มากินนมเหรอพี่
ไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่แบบเป็นครีม
เอ้ย
ใครอ่ะ
FC หนูไง FC ทั่วประเทศอ่ะบอกเลย
พี่แอลมีผัวแล้วพี่แอลก็ทำมั่งไหม
ทำอย่างนี้เหรอ
ทำไม่ใช่อ่ะ
อย่างนี้อะ
ไม่ใช่ต้องร้องพร้อมกัน
อะ
แล้วแฟนอ่ะ แบบนี้ เอา มา นอนลงนอน ทุกทีแล้วก็
จูจีแล้วก็
แบบนี้เลยกำ
แล้วอย่างเงี้ยเออเออ
เป๊ะเลย เจ็บเลย
เออ
แอะ
แอะแอะแอะ
เยี่ยม เดียวอ่ะ แล้วก็ให้น้องนอน
แอะกับน้องนอนนะ
ตัวเป
ไปเป
สันแล้วก็เธอป้าไปทำกันป้า
ไปไหนไปทำกัน ทำไมดูจำแม่นจังฉากแบบเนี้ย
อยู่ไม่เสร็จไม่กล้าทำอยากอาย
ทำไม ถ้าเกิดมีหนังติดต่อมาต้องเล่นบทแบบมีผัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เอาพอแล้วพอแล้ว
รับได้ไหมรับไหม
ไม่ต้องรับปล่อย
หนูไม่รับ
ปล่อยปันปันปันไป
แบบว่า
ยังไม่จบ
เออ
นอนกอดเฟียก่อน จับขาด้วยค่ะ
จับขาด้วย
ยังเสียว เสียวอ่ะพี่แอล ถ้าพี่แอลเป็นผัว ไม่ต้องทำแบบนี้นะ
ไม่ได้ทำให้ทำยังไง
ก็ จับมือ แบบนี้ จริงๆไม่ใช่พี่แอล
รู้ว่าทำไมเดี๋ยวนี้อยู่กับแอลชอบพูดเรื่องพวกนี้ตลอดเลยไม่รู้
พี่แอลก็นอน
เธอแอบชอบฉันเหรอ
อย่าพูดมากนอนปุ๊บตื่นมา เอาตีน หมดผ้าให้ถอดเสื้อผ้าออกปึ๊บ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 ปั๊บปั๊บปั๊บไปทำห้องน้ำ
ปั๊บปั๊บปั๊บทำไม มันไปเอาจากใครมา
แม่หนูไม่ได้นอนกับเขา เขาเลยไปสู่บ้านไปห้องน
จริงๆสอนนางหรือเปล่า
มีใครเนี่ยใครถอนนาง
้ำ ไม่มีอย่าพูดถึงนี้
อารินบอกมาใครสอนเมื่อกี้เนี่ย
หนูไม่ได้สอนเธอแต่ถ้านอนอ่ะ
ไม่ถึงเด็กเห็นใครทำ
เห็นใครทำ
จะไม่ได้ทำ
เห็นใครทำ
ไม่รู้ผู้หญิงกระเทยอ่ะ
ผู้หญิงกระเทย
กระเทย กระเทยน้อยๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอออหรือเปล่า
อีกคนที่ผู้ชายอ่ะ
เห็นคิวทำเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นอนหนูก็ห่มผ้า แต่ไม่ได้ห่มหนูคืนก็นอน จูจีกัน
น่าจะดูหนังมาในเรื่องที่หนูไปดูในหนังใช่ไหม
อ่ะ หนูไม่เรื่องไม่ดูหนัง ดูใน TikTok
ช่องไหนจะได้ไปบล็อกไม่ให้ดูแล้ว
ไม่รู้อย่า ไม่บอก อย่าบอกว่า
จะไปบล็อกนะไม่ให้ดูแล้ว
อย่าดู
มันไม่เหมาะกับอายุของเธอ
เลือกทำ เนี่ย เลือกเสียงอ๋ออ๋อ
ไปแล้วเนาะ กลับแล้ว กลับยังพี่เบน พี่เบนกลับยังคะ พี่เบนจะไปกลับแล้วนะคะทุกคน
นั่นอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
ไปพักผ่อนไง
พักผ่อนแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปหาผัวแล้ว <laughs> ไปแล้วนะบ๊ายบาย
อย่าขอร้องขอร้องอย่าร้องอย่ากลับเธอเธอหนูกับเธอ
อยู่กับหนูเถอะ
เอ้า
แล้วจะไม่ให้เวลาไปหาพงหาผัวเลยเหรอ
ไม่ได้มานี่
แล้วหนูนอนกลนขนาดนั้นใครจะไปนอนได้
ตอนนี้ ไม่ได้ก่อน
เขาเคยเห็นคลิปอยู่ ไปแล้วนะคะ
เอาไปไหน จะไปไหน พี่จะรับพี่เบนไหมขอแต่งงานให้
อีบ้า
อ้าไหมหนูจะให้
สรุปวันนี้ให้แล้ว
เอาหนูจะให้เลยเป็นผมมีไว้กันเลย
ไม่ได้หรอก
เอาหนูเป็นลูกหนูเป็นลูก
เดี๋ยวฟ้าผ่า เออ
อย่างเดียว
เออ
เพราะว่า หนูจะให้
แต่ถ้าเกิดว่ามี
รีสอร์ท
จำได้ว่ามีรีสอร์ทอีกนะ
ต้องไปด้วยกันถ้าจับมือพี่เบนมา และการให้จนโดน
โอ้ย โอ้ยชื่นใจ
รักมากอ่ะพี่แอร์ไปกอดเขาเดี๋ยวนี้
โอ้ยเคนเสียว
เป็นยัง บอกว่าทำไม พี่แอร์
แกล้งเธอแหละ
ถ้าพี่แอลทำอย่างนี้ทำไม ถ้าพี่แอลกอดเลยแต่งงานเลยหนูจะให้มั่นเลย เอาไหม
เดี๋ยวไปถามผัวที่บ้านก่อนว่าให้ป่ะ
เอาไม่ต้องถาม พี่ต้นถามหนูเอง เพราะว่าหนูจะให้มั่นไหม
ทำไมต้องถามหนูอ่ะ
ก็บอกหนูว่ามันเป็นจีอ่ะ ก็บอกหนูให้เป็นจีอ่ะเออก็มั่นด้วยกันเลยแล้วซื้อแหวนก็สวมกันไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนอนกอด
หนูเป็นเจ๊ แต่ถ้าเกิดมีลูกออกมาปุ๊บ
แล้วก็ให้น้องเอ
แล้วลูกอ่ะก็อยู่เอหลินน่ะนอนอยู่ข้างล่างแล้วลูกอ่ะนอนอยู่
บ่ได้
เห็นปะนางโดนกลัวโดนแย่งความรัก
ไม่ได้ เอาแฟนหนูนอนไหน
หนูก็นอนกับแฟนหนูตอนนั้นหนูก็โตแล้ว
หนูไม่เอาไม่ได้ทำแบบนี้อีกแล้วเบื่อ
ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายกลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบายดิ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย ไปแล้ว